ภาพรวมการลงทุนประจำวันในแต่ละสินทรัพย์ 5 มกราคม 2569 สหรัฐอเมริกา ตลาดหุ้นสหรัฐเปิดปีใหม่มาด้วยบรรยากาศระมัดระวังเชิงบวก ดัชนีหลักเคลื่อนไหวสะท้อนการเลือกรายกลุ่มมากกว่าทั้งตลาด สหรัฐเปิดปฏิบัติการทางทหารกับเวเนซุเอลา โดนัลด์ทรัมป์ต้องการให้บริษัทน้ำมันสหรัฐเข้าไปลงทุนฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานเวเนซุเอลา เวเนซุเอลาเนี่ยเป็นประเทศที่มีปริมาณน้ำมันสำรองมากที่สุดในโลก แรงซื้อยังคงกระจุกตัวในหุ้นขนาดใหญ่ โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีและ AI ความคาดหวังต่อการลดดอกเบี้ยของเฟดเป็นปัจจัยหนุนเชิงโครงสร้าง แต่ด้าน valuation ที่สูงยังคงจำกัด upside ญี่ปุ่น ดัชนีนิเคอิเช้านี้เคลื่อนไหวในแดนบวก 2.66% มาอยู่ที่ 51,700 จุด ตลาดเอเชียโดยรวมยังแข็งแกร่งจากแรงซื้อทั้งนักลงทุนในประเทศและต่างประเทศ ค่าเงินเยนที่อ่อนค่าส่งผลบวกต่อหุ้นกลุ่มส่งออกและกลุ่มอุตสาหกรรม กลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและยานยนต์เป็นตัวขับเคลื่อนดัชนีเช้านี้ ทองคำ spot gold เช้านี้เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง 4,402 ถึง 4,410 เหรียญต่อออนซ์ บวก 1.3%โดยเปิดตลาดเคลื่อนไหวในแดนบวก นักลงทุนยังใช้ทองคำเป็นเครื่องมือในการกระจายความเสี่ยง ปัจจัยหนุนหลักยังคงเป็นความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ ความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์และแนวโน้มดอกเบี้ยขาลง คริปโตเคอเรนซี บิตคอยน์และอีเธอเรียมเคลื่อนไหวในแดนบวก เช้านี้แกว่งตัวอยู่ที่ 92,900 ในขณะที่อีเธอเรียมยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในระหว่าง 3,100 ถึง 3,200 เหรียญ